เพื่อนๆคะวันนี้สิงโตจะทำพากินนะคะ พากินส้มตำไทยค่ะนี่ค่ะ มีกุ้งนะคะ กุ้งแห้งค่ะเอามาตำนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงค่ะมะละกอสวนปุดตึงนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเทศของลำป้ายมเมื่อสักครู่นี้เจอป้ายมทักทายป้ายมยังไม่กลับนะคะป้ายมเลิก3 ทุ่มป้ายมบอกมะนาวของยายกล้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตำส้มตำไทยนะคะ พี่หนูบอกว่าวันนี้วันเกิดพี่หนู แม่สิงโตก็เลยทำให้ค่ะนี่พริกขี้หนูสวนบ้านยายกล้วยค่ะเดี๋ยวมานับกันค่ะว่ากี่เม็ดเพื่อนๆเพราะที่บ้านกินรสจัดนะคะ เดี๋ยวขอสักครู่นะคะเผอิญทำคนเดียวเพื่อนๆรอสักครู่นะคะ ไม่ต้องเดือดร้อนใครค่ะทำเองได้ค่ะ2ค่ะ4ค่ะ7ค่ะ10ค่ะเพื่อนๆ10แล้วนะคะ14ค่ะ มันไม่ค่อยเผ็ดนะคะ14นะคะ15 20 เม็ดนะคะต้องใส่พริกหนูแห้งนะคะ เพื่อให้มันหอมนะคะ แต่ว่าอันนี้ตำไทยค่ะ5 เม็ดนะคะ7 เม็ดเพื่อนๆนี่ค่ะพริกขี้หนูสวนบ้านยายกลัว20 เม็ดนะคะ พริกแห้งร้านป้ายมนะคะถุงละ10 บาท5 เม็ดนะคะ แล้วก็กระเทียมต้องใส่นะคะตำส้มตำไม่ใส่กระเทียมไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆใส่ได้แค่พอหอมปากหอมคอนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่สิงโตจะตำนะคะวันนี้ทำคนเดียวค่ะ สิงโตเขาไม่สะดวกค่ะ เขาไม่ว่างค่ะ เดี๋ยวแม่สิงโตทำเองเพื่อนๆมาดูนะคะ นี่ ทำคนเดียวก็ได้ค่ะ ไม่ต้องง้อใครค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้กำลังตำพริกนะคะตำพริกตำกระเทียมค่ะตำไทยมาดูนะคะตำไทยครัวสิงโตจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆนี่ สิงโตบอกแล้วสิงโตทำคนเดียวสิงโตก็ฟินได้ค่ะ ไปไหนก็ไปคนเดียวถามทุกคนที่เจอข้างทางได้นะคะ คนส่งแก๊สเอ่ยคนขายน้ำนะคะ เพื่อนๆสิงโตเจอใครสวัสดีหมดค่ะยกมือไหว้หมด ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะใส่มะเขือเทศมะเขือเทศอันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีไม่ต้องปอกนะคะ เพื่อนๆแต่ปอกก็ได้นิดหน่อยเพิ่มมือสิงโตไม่ว่างขอโทษทีนะคะ เดี๋ยวเรามาตำนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะตำไทยแล้วมีถั่วฝักยาวนะคะ มะนาวค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมะนาวบ้านยายกล้วยนะคะ สิงโตทำจริงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆแค่นี้เองค่ะไม่ยากค่ะตำส้มตำขายได้แล้วรู้แล้วตกงานทำอะไรดีขายส้มตำนี่ว่ะเพื่อนๆเอาใส่ถั่วฝักยาวหน่อยไอ้ถั่วลิสงคั่วลำปะยมนะคะถุงละ20ปะยมฟังอยู่ไหม นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆไม่เห็นยากเลยค่ะทำอะไรนะคะ ทุกคนนี่ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ อันนี้หวานไปนิดเดียวพอที่ขาดไม่ได้ผงนัวนะคะเพื่อนๆ ผงนัวก็คือผงชูรสค่ะไม่ใส่ไม่อร่อยนะคะ ไม่ว่าตำอะไรก็ตามนะคะ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนะคะตำค่ะ เพื่อให้มันทานง่าย นี่ค่ะครัวสิงโตค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำปลานะคะว้ายเผอิญทำคนเดียวขอโทษนะคะ ไม่มีใครช่วยค่ะ นี่ใส่น้ำปลาหน่อยนะคะเพื่อนๆอุ้ยหอมมากเลย ตำไทยนะคะอันนี้ตำไทยเมื่อวานตำปลาร้านะคะแม่สิงโตตำใจฉันนี่ตำไทยนะคะแม่สิงโตทำอะไรไม่เป็นหรอกค่ะ ไม่มีใครต้องการค่ะ <laughs> เพื่อนๆนี่เดี๋ยวดูนะคะนี่ พ่อมานี่หน่อยจับให้หน่อย ถือให้หน่อยถือให้หน่อยนั่งตรงนี้เอาโต๊ะมาเดี๋ยวให้พ่อช่วยถือทุกคนจะได้ง่าย นี่ค่ะ พ่อส่งมาให้แหม่มส่องมาใกล้ๆขอโทษนะคะขอให้ญาติคุณตาส่อง จับตรงนี้ เห็นไหมโอเค อันนี้เริ่มถนัดแล้วค่ะคุณพ่อช่วยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะตำไทยเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเพราะว่าตรงนี้คือ ต้องให้ทุกคนทานอร่อยอร่อยอ่ะน้องสิงโตมาแล้วค่ะนั่งลงค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะตำไทยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมะเขือนะคะเราต้องปอกนะคะลูกทุกคนไม่ปอกแล้วมันจะไม่นี่นะคะมะเขือเทศราชินีนะคะถุงละ20ซื้อรับประยมฟังอยู่ไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สิงโตด้วยนะคะเดี๋ยวให้หมดเลยเพราะว่า ใส่มะเขือเทศมันกรอบสิงโตชอบทานผิวจะได้ดีนะคะอันนี้คือเสร็จภารกิจตรงบางกระสอบแล้วก็มาทำส้มตำนะคะทุกคนรอทานเพราะเมื่อวานทำส้มตำปลาร้าอันนี้ตำไทยค่ะนี่ค่ะใส่หมดเลยค่ะสิงโตขายของไม่ได้ค่ะเจ๊งค่ะให้เยอะค่ะเพื่อนๆนี่ ทุกคนนี่ค่ะใส่ไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าเราทำกินเองนะคะไม่ได้ขายนะคะไม่ต้องเสียดายของค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไงมั่งทำไมมันดูแห้งๆจังเลย อร่อยอะโต ตำไทยต้องออกหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ มะนาวแม่กล้วยนะคะ มะนาวที่สวนค่ะ ไปยมกินส้มตำกันจ้า ใส่เปลือกไปด้วยมันจะได้หอมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะมะนาวค่ะ สิงโตทำอะไรไม่เป็นค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นค่ะมีคนเขาว่านะคะไปไหนก็ไม่รอดนะคะนี่ค่ะสิงโตก็ไม่รอดจริงค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆส้มตำสิงโตค่ะ ใส่กุ้งแห้งอีกเลยให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาไปชิมซิ โตชิมนี้อะไรเพิ่ม
เอาไง
ชิมต้องถั่วฝักยาว อะไรเพิ่มออก เปรี้ยวหวานเค็มอะไรเพิ่มครับ
อร่อยครับ
เอาเพิ่มไหมเอาเปรี้ยวเค็มหน่อยไหม
อร่อยแล้ว
เอาหวานนิดหน่อยไหม
อร่อยแล้ว
ฮะ
อร่อยแล้ว
นี่เห็นไหมคะตำง่ายๆค่ะทุกคนไม่เห็นยากเลยค่ะตำส้มตำเพื่อนๆใครบอกว่ายากคะ ไม่ยากค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ วันนี้เพื่อนๆ เพราะว่า2 วันเนาะเมื่อวานตำปลาร้านี่ค่ะ ยังเหลืออีกนะคะ ของฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียตังค่ะ เดี๋ยวจะใส่กุ้งแห้งใส่ถั่วหมดเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ตามใจแม่สิงโตค่ะ ทุกอย่างหมดค่ะวันนี้ ไข่เค็มไม่มีแล้วเหรอ เสียดายน้องสิงโตชอบทานไข่เค็มค่ะ แป๊บนะคะ อ๋อเสร็จแล้วค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เอาปลาร้าหน่อยไหม วันนี้เป็นคนไทยค่ะตำไทยทำอะไรก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะครัวสิงโตส้มตำไทยโตให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก นี่ค่ะตำไทยนะคะ ของแม่สิงโตค่ะ ตำมากมันจะเละนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่เห็นยากเลยค่ะ ถึงว่าทำไมมันขายแพงเนาะนี่นะคะ ไม่ยากเลยตำไทยก็ทำได้ค่ะปลาร้าก็ทำได้ค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะ ตักแล้ววันนี้มีผักนะคะ นี่ค่ะทำสดๆนะคะเพื่อนๆตำไทยค่ะ นี่ค่ะ ตำไทยครัวสิงโตค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ มันไม่มีน้ำ ครกซื้อมานะคะ ที่ร้าน20 บาทครกนี่50 บาทมั้งคะ โอเค เพื่อนๆ ขออนุญาตนะคะทำสดๆค่ะ ใครทานข้าวกันหรือยังคะ ถ้าไม่ทานมาทานส้มตำด้วยกันนะคะ นี่ค่ะสิงโตซูมให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมะนาวก็มะนาวจริง ๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งนะคะ เพราะว่ามันจะได้อย่างอื่นได้นะคะ โตดูให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก
ครับ
หมดทุกอย่างค่ะ เป็นแม่ค้าเจ๊งอย่างเดียวค่ะ มือหนักค่ะ <laughs> เป็นคนมือหนัก ขออนุญาตทิ้งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆตำไทยครัวสิงโตค่ะ มะนาวก็มะนาวสวนแม่กลวยนะคะแม่กลวยคนสวยนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตทิ้งนะคะ มันไม่สวยค่ะ ทุกอย่าง เราไม่สวยเราไม่ทำค่ะ นี่ทิ้งนะคะทำอะไรเสร็จต้องคือทานได้เลย ไม่ต้องให้ใครเก็บล้างนะคะ การเป็นแม่ครัวที่ดี อันนี้อยู่ร้านอาหารนะคะทำอะไรต้องทำเองนี่ค่ะทุกคน หมดค่ะ โอ้โห ยังไม่เสร็จนะคะ สิงโต นี่ นี่ ตำไทยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆบอกแล้วร้านป้ามะยมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ครัวสิงโตแคบหมูอยู่ที่บ้านนะคะ นี่ค่ะตำไทยค่ะ ขอจบวันนี้นะคะ สิงโตพากินส้มตำไทยตอนประมาณกี่ทุ่มแล้วลูก
2 ทุ่มกว่าครับ2
เนี่ย
ทุ่มกว่า
2 ทุ่มนะคะ ทุกคนทานข้าวกันหรือยังคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทานส้มตำไทยกับครัวสิงโตนะคะ แม่สิงโตเป็นคนทำค่ะบ๊ายบายค่ะ ติดตามชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ขนมจีนด้วยเดี๋ยวสักครู่นะคะ จะอร่อยต้องทานกับขนมจีนนี่ค่ะทุกคน อร่อยมากบ๊ายบายค่ะ